ลุ้นมาก
<laughs> ลุ้นมาก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเรื่อง
ลูกขับรถลูกขอไม่ขับมาปีหนึ่งแล้ว
ทริปนี้เป็นทริปที่ปลอดภัยครับ ไปเจอกันที่ภูเก็ตครับทุกคน สวัสดีครับ ใครเอ่ย
ฉันคือใครมาทำอะไรที่นี่
Run Around นะครับผมกลับมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น vlog ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เป็น vlog ที่นึกอยากจะถ่ายก็ถ่าย มาพร้อมกับคุณชีบิวนะฮะ ชื่อในจีตรงนี้ ปิ้ง ปิดหน้าไปเลย
ตรงนี้นะแปะตรงนี้มาเลย
จะไปไหนกัน
เราจะไปภูเก็ต
ใช่แล้วทริปนี้มีแค่เราสองคนนะฮะเฮ้ย
เอ้ย
เซ
เฮ้ย
ม
คนนั้นอ๋อ
เป็นเจ้าบ้าน
ไก่
และ
แล้วคนนู้นนะ
ไม่ใช่สวัสดีครับเป็นคนเป็นศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งครับ
โอเค
โอเค
มาไปกันเถอะ เข้าไปกันหมดแล้ว
bye bye ไปเจอกันที่ภูเก็ตครับทุกคน ยังไงครับ
ลุ้นมาก
<laughs> ลุ้นมาก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเรื่อง
ลูกขับรถลูกขอไม่ขับมาปีหนึ่งแล้ว
อันนี้เดี๋ยวจะไปไหนกันอะ โรงแรม
เดี๋ยวแม่จะไปเที่ยวในเมืองเก่าก่อน
อ๋อ โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้ถ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละจะเที่ยวเพลินหรือเปล่า ครับ Run Around นะครับวันนี้ที่เที่ยวแรกของเราอยู่ที่ไหนเอ่ยคุณบิว
โรงพยาบาลมิชชั่นค่ะภูเก็ต
ใช่ ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเราก็
เราต้องมาดูโรงพยาบาลก่อน
เพราะว่าถึง
ไม่แล้วจริงๆเขาเรียกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราจะต้องมาตรวจ
ใช่
ATK กันก่อนนะครับเพราะว่าจะได้มั่นใจว่าเราจะสามารถเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะ
เก่งมาก
ใช่นะครับผมแล้วก็ เป็นโรงพยาบาลที่ต้องมาถ้าไม่มาจะเหมือนมาไม่ถึงภูเก็ต
ไม่ถึงภูเก็ต
อ่า
ใช่เราก็เลยต้องแวะมานิดนึงครับ
มีคนเขาเลยคอมเมนต์มาเลย
แกงว่านี่คือหัวหน้าทัวร์ของเรานะครับ
น่าดูอ่ะ
เดินนำริ้วๆ
ที่จะต้องมาตรวจ ATK ก่อน
นั่นแหละครับผมเดี๋ยวไปเจอกันต่อว่าที่ต่อไปจะคืออะไร
ที่เที่ยวต่อไป
ทุกคนหลังจากผ่านมาประมาณครึ่งวันนะครับเครื่องลง7 โมงเช้า ตอนนี้เท่าไหร่นะ11 โมงนะครับ
11 โมง3 โมงครึ่งค่ะ
เรายังไม่ไปไหนเลยนะครับเป็นทริปท็อปติเขาเรียกอะไรนะตอนย้อนที่แท้จริง <laughs> ยังไม่ได้เริ่มทัวร์นะครับ
ก็เราถึงภูเก็ตแล้วไง
เหมือนว่ามาประมาณ1 อาทิตย์
อ่าใช่
แต่จริงๆก็คือ3 วัน <laughs> เราเป็นทริป
ทริปที่เตรียมมา10ก็คือตอนนี้ไม่ได้เริ่มขยับ
จริงครับจริงๆนี่ต้องเป็นชุดที่สามแล้ว
ใช่ตอนนี้ชุดที่สามแล้วแต่ตอนเนี้ย
ใช่ อันนี้แต่นี่คือเพิ่งชุด2
ไม่ชุดผมชุดหนึ่งเลย
ชุดหนึ่ง <laughs> ว่า
ชุดเพิ่งคือชุด
ไม่เปลี่ยนเลย
เออเขาเปลี่ยนกันนี่เราไม่ได้เปลี่ยน
ตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่เปลี่ยน เสร็จแล้วแบบหันไปมองอ้าวทุกคนใส่มัดย้อมหมดเลยว่ะก็สักหน่อย นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปแรกของเราเนี่ย
ตอนนี้คือ
จะเริ่มตอนกี่โมงนะ
ร้านเราก็มาร้านแรกก็คือนี่ไงกาแฟชาวดอย
กาแฟชาวดอยซึ่งที่กรุงเทพก็มี
ใช่ครับ
เมื่อกี้อืม
นั่นแหละทุกคนมารอดูว่าทริปนี้มันจะไปสุดที่ตรงไหนนะ
ไปล่องเรือดินเนอร์ชม sunset กันที่แหลมพรหมเทพกับแหลมกระทิงเธอชุดฝั่งนู้นเขาใส่ชุดกันแบบดีมากอ่ะ
Yes เราไม่ให้ดู
คนที่มาด้วยอ่ะ อุ้ยมันสวยมากนะ
เขามา จริง
ถึงทะเลแล้ว
เราถ่ายไปเราแพนกล้องมาทางนู้นได้ปะ
ได้หนึ่งสองสาม
ให้ดูแบบหนึ่งนะ1 2 3แม่ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะครับผม
เวอร์มากดีมาก
อากาศเย็นสบายเวอร์มาก
โป๊ไปหมด
โป๊ไปหมดงง
ออกมาพัฒนาเสื้อให้บุรุษ
ดีไหมเป็นไงบ้าง หัวฟูหมดแล้ว
เหมือนจะไม่ร้อนแต่ว่าไม่
หมายถึงไม่
หมายถึงไม่เกรียม
ผิวเกรียม แดดแรงมากทุกคน แต่ก็ถือว่าบรรยากาศดีเนาะสวยถ่ายรูปดี อ่ะมีคนจับจองพื้นที่แล้วหนึ่ง เดี๋ยวรอภารกิจต่อไปที่ขึ้นมาบนเรือคือไปชมพระอาทิตย์ตกแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกัน
แล้วก็กินน้ำผลไม้
กินน้ำผลไม้แล้วก็มีมื้อเย็นกิบ นะครับอ่ะเริ่มเลยตอนนี้แล้วก็พร้อมแล้ว อันนี้ตากล้องถ่ายเสร็จคือตากล้องอ้วกแล้วนะ <laughs> เวียนหัว ทุกคนเมื่อกี้มันมีแมงกะพรุนด้วยแหละเยอะมากแบบตัวใหญ่ๆ แล้วพี่พนักงานเขาบอกว่าเป็นแมงไม่รู้เห็นหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นแมงกะพรุนที่เขาไปทำเป็นเย็นตาโฟกัน เนี่ยนู่นก็มีอีกเลยตัวหนึ่งไม่มันไม่เห็นในกล้องไม่เห็นแน่เลยอะ ตัวใหญ่มาก เร็ว Hello เพิ่ม Run Around วันนี้วันที่2แล้วที่ภูเก็ตนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันขาดหายไปก็จะบอกว่าเมื่อวานมันยมมากจริงๆไม่ไหว
จ้ะ
ก็เลย
เริ่มคลิปวันที่สองใหม่
ตัดไปเลยเริ่มวันที่ 2ไปเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกเหมือนตลาด
ตะ ใช่
สำชาอะไรสักอย่าง
ใต้ต้นฉำฉา
ก็คือเหมือนเป็น
เป็น
local
เป็น local เป็นแบบย่านอาหารของคนที่นี่ ร้านแบบคนคิวเยอะทุกร้านเลยเธอ
ซึ่ง มากก็คือเป็นร้านเป็นตลาดทั่วไปนี่แหละแบบ local มากๆแต่ว่าเขาบอกแนะนำต้องมา ก็เลยมานะครับผม
แล้วก็เป็นเมนูก็คือ
มีหุ้นกับปอเปี๊ยะสด
หมี่หุ้น ซี่โครงหมูด้วย
มีกระดูกหมูอะไร something อ่ะ
แล้วก็ปอเปี๊ยะสด ราคาแบบ
ถูกมากงง
งงมากราคาเท่าไหร่นะ35 บาท่
ใช
ปอเปี๊ยะเท่าไหร่20
ปอเปี๊ยะ20หรือ25นี่แหละไม่แน่ใจ
ถูกอ่ะ
มาก
10 อย่าง10เลยไหม
ฮะไปกินอย่างอื่นบ้าง นะ
เราก็เริ่มต้นคลิปวันนี้ด้วยการกินก่อนค่ะ
ใช่เราเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้วก็เมื่อวานเราไม่ไหวจริงเราก็ภาพคลิปเขาเรียกอะไรนะคลิปนี้ ก็อาจจะเห็นเป็นภาพแบบว่าตัดฉันเพราะว่าถ้าเหนื่อยมากก็จะไม่ถ่าย
ขาด โอเค
นะไปดูเดี๋ยวปะเดี๋ยวให้ดูอาหารว่าเป็นยังไง นี่นะคร
คนนั่งสองัสนุก
บ อันนี้ก็คือหมี่หุ้นที่ร้านเลยนะหมี่หุ้นป้าชาง
อืม
วงเล็บจี้ตานะครับก็จะมีหมี่หุ้นอันนี้แล้วก็มีซุปกระดูกหมู แล้วก็มีปอเปี๊ยะสดนะครับ แฮดม เมื่อกี้ไปกินขนม เอ้ย กินข้าวที่ตลาดสามชามาแล้ว เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก แต่ว่าก็คือของคาวแล้วยังไม่มีของหวาน
เราก็เลยมาที่โอทาวใช่ไหม
ใช่
ร้านอะไรนะ
ทอรี่ทอรี่
ทอรี่
ทอรี่
ไอศกรีมบูติกเพราะว่าคนแนะนำกันมาเยอะมาก
ใช่บอกว่า ต้องมากินที่นี่นะให้ได้ก็ร้านน่ารักมากไปดูกัน
ใช่ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในร้าน ตอนนี้RunAround นะครับ อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ
อยู่ตรงสะพานหิน
สะพานหินที่ภูเก็ตก็คือมาได้ถูกที่ถูกเวลามากจังหวะดี เพราะว่าเขามีงาน
เหมือนจะมีงานวัด
เหมือนจะมีงานอยู่ ไม่รู้งานอะไรเหมือนกัน ครับ
ปังมาก
ปังมากงง
ไปดูกัน
ไปดูกัน วันนี้พระจันทร์สวยมาก มาสะท้อนได้ทะเลด้วย
ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
นี่คือตรงนี้คือทะเลใช่ไหมใช่ สวยไหมคุณบิว
สวยมาก
จอดรถเพื่อสิ่งนี้
จอดรถเพื่อสิ่ง
จอดรถเพื่อสิ่งนี้เลย
มันเป็นแบบ
มันเวอร์มาก ปกติเคยเห็นแต่ในภาพวาดนะ
ไม่เราต้องไปแบบในโซนที่แบบมันมืดๆอ่ะมันจะ
ดู
นี่ตะการตา
นี่คือพระจันทร์นะทุกคน ครับก็สำหรับวันที่ 3 เนี่ย เราก็จะเป็นการเก็บตกท่องเที่ยวทั้งหมด ที่ภูเก็ตนะครับ เพราะว่า 2 วันแรกทำไม <laughs> มีภารกิจก็ได้ไปเที่ยวบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้จะเป็นการตะลุยภูเก็ต แต่ว่าไม่รู้จะได้มากน้อยเท่าไหร่เนาะบิวเนาะ เพราะว่าเพิ่งตื่นตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมง
เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อนนะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินกันก่อนแล้วค่อยลุยกันยาวๆตลอดทั้งวันเลย เพราะว่าเราก็บินค่อนข้างดึกเหมือนกันวันนี้ ก็น่าจะยังมีเวลาเที่ยวเต็มๆวันอีก 1 วันเดี๋ยว ก็ไปดูกันว่าภูเก็ตภูใจทริปนะฮะสำหรับวันสุดท้ายเราจะได้ไปที่ไหนบ้าง 2 วันแรกจริงๆก็แอบได้ไปเยอะอยู่นะ แต่คือเหมือนเราเที่ยวเพลินก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ ก็จะมีฟุตเท่าที่เห็นนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะ
ไม่ลุกเลิกอยู่นะ
อยู่ข้างหลังกล้อง ตอนนี้อยู่ที่แหลมพรหมเทพแล้วนะครับทุกคน สวยมาก
ฟิลเลย
เป็นไงบ้าง
ฟิล
feel เนาะลมเย็น
เข้า
ๆนั่งได้นี่ไง ทำไมนะ
ดีมาก คุณมันดูสีอะไรอันนั้นปะ เป็นมาปะ
ใช่ใช่ใช่ ลมเย็นมากทุกคน feel
ฟิล
วันก่อนเรานั่งเรือใช่ปะ นั่งเรือผ่านตรงนั้น
เออ
เรานั่งเรือตรงนู้นครับทุกคน นั่งวน ลมแรงมาก ยังไงสิแม่
นั่นคือเราสามารถขับไปได้ปะเพราะว่าไม่มีคนเนาะ
ได้สิไม่มีผล
ได้แค่ว่า
ไม่
คือรู้สึกได้ว่าดำมาประมาณ
นิดนึงละ
3 step ก็ดูดารัน <laughs> อยากเห็นดารัน
ง่วงค่ะง่วงไม่ไหวเลย แต่ลมโชคดีที่ว่าลมมันเย็น
แล้วก็เรานั่งหลบแดดได้
ใช่มันก็เลยแบบค่อยยังชั่วหน่อยไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่กลางแจ้งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คนหลังจากกลับจากทริปภูเก็ตนะฮะก็ หลับปอกไปเลย <laughs> ทุกคนจะเห็นว่าอยู่ดีๆก็ภาพหายไปเพราะว่า พอไปเที่ยวแหลมพรหมเทพเสร็จเนี่ยพวกเราก็ ไปที่บ้านของ น้องกันต่อเข้าไปที่บ้านนะครับไปแบบ เข้าไปเขาเรียกว่าไงเข้าไปลาผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของน้องของยายเด็ก แล้วก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะครับผมจนกระทั่งมาขึ้นเครื่องบินกลับประมาณไฟ5 ทุ่มมั้งถึงกรุงเทพก็เที่ยงคืน เที่ยงคืนแล้วก็เลยไปกินข้าวต่อกันจนตี 1กลับห้องถึงห้องตี 2ก็นอนเลย <laughs> ลืมว่ายังไม่ได้ถ่ายปิด ก็เลยลุกขึ้นมาถ่ายตอนเช้านะครับผมที่ใส่หมวกก็เพราะว่าหัวฟูมาก <laughs> หัวฟูมากๆก็เลยเอาหมวกมาใส่ไว้ก่อนนั่นแหละครับ ก็จะบอกว่าเป็นทริป ภูเก็ตภูใจทริปเป็นทริปที่สนุกมากๆนะครับผมก็ เป็นอย่าเรียกว่า vlog เลยเรียกว่าเป็น ประมวลภาพความประทับใจดีกว่าเนาะก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมไว้เจอกันทริปหน้ากับน้องๆหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต้องไปรอดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Run Around ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่ง เพื่อรอรับแจ้งเตือนก่อนใครด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย แดดสวยมาก แดดกำลังดีเลย
เออ มาสองคนแหละ เออ
บิว สวัสดี บิว